มื้อนี้คุณแม่ก็สิตื่นแต่ตีห้าแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ตื่นมาคนเดียวนะจ๊ะก็ต้องปลุกลูกสาวมานำเพราะว่าวันนี้ใช่ไหมลูกสาวจะไปแข่งจินตคณิตคิดเลขเร็วนั่งก็บอกว่าแม่ปลุกหนูตั้งแต่เช้านะเพราะถ้าปลุกมื้อนี้ก็บ่อิดออดเด้เหมือนนั่งรู้หน้าที่นั่งอ่ะนะตื่นขึ้นแม่นบ่ก็แต่งตัวค่ะแล้วก็พาไปซื้อข้าวหลามอยู่ตึกพอแต่ซื้อข้าวหลามแล้วก็พาขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเฮียนยาสุกเลยค่ะยาสุกก็คือครูอยู่โรงเรียนน้องมิวนั่นล่ะไปน้ำเพิ่นเด้มื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้น่ะก็ให้เงินไปตั้งสองร้อยพุ่นเด้ให้ไปไว้ติดตัวค่ะบ่เป็นหยังดอกเพราะว่าวันนี้นางได้ออกนอกโรงเรียนนั่นนะหลายคนก็สิว่าให้แพงไปบ่ยายเออที่แรกฉันก็ว่าให้แพงให้หลายแม่นบ่แต่ว่าพอเพิ่นว่าให้ไปโลดติดโตมันไว้คันมันบ่ได้ซื้ออิหยังเดี๋ยวมันก็เหลือขึ้นมาถ้ามาลุ้นเบิ่งเด้อตอนแรกว่ามันสิเหลือขึ้นมาบ่ <laughs> จากนั้นแม่นบ่ก็มาเล่นอยู่หน้าบ้านนำบรรดาญาๆแต่ละคนก็พากันมานั่งโซเลมาเว้ากันอยู่นี่ล่ะค่ะหน้าบ้านแตกจนๆเลยได้ตั้งแต่หกโมงเช้านั่นน่ะบอกเลยว่าบรรยากาศบ้านเฮาในช่วงนี้นะหญิงช่วงเดือนตุลานะมันดีบ่คักเลยเด้คือเหมือนมันใกล้จะเข้าปลายฝนต้นหนาวแล้วนั่นนะมันบ่ได้ฮ้อนคักแล้วมันก็บ่ได้หนาวคักเนี่ยฉันมักมากฉันมักบรรยากาศแบบนี้บรรยากาศปลายฝนต้นหนาวนี่ฉันโคตรมักเลยและนี่ตื่นมาแล้วครับตื่นมาเกือบเจ็ดโมงเฮ็ดหน้างงๆครับ <laughs> จากนั้นก็ตัดมาที่ครัวบ้านๆง่ายๆสไตล์คุณนายชมพูนุชมื้อนี้แม่ย่าสิเฮ็ดอีหยังว่าติเฮ็ดลาบปลาดุกค่ะก็มีหลายคนถามเข้ามาว่ายายสรุปบ้านเจ้าหมองเฮ็ดครัวหมองทำครัวจักหมองกันแน่เพราะว่าข้อยคือเห็นเจ้าหนึ่งเขายามมื้อเช้าน่ะหนึ่งเขาอยู่ในเฮียนเอออันในเฮียนน่ะนะเป็นครัวที่เฮ็ดติดกับโตบ้านค่ะหมองหันเอาไว้ถ้านึ่งข้าวแล้วเอาไว้แต่เฮ็ดอีหยังที่แบบว่าบ่ได้เฮ็ดกับข้าวแบบจับเจือน่ะนะส่วนกับข้าวก็จะมาทำตรงครัวข้างบ้านค่ะก็เป็นครัวที่หมองที่เฮ็ดแนวกินอยู่นี่ล่ะเป็นครัวสมบุกสมบันค่ะครัวสามารถเฮ็ดอีหยังก็ได้ <laughs> ครัวนี่นะมันสิดังไฟกลุ่มกลุ่มควนกลุ่มฟ้ากลุ่มทีบก็บ่เป็นหยังค่ะแต่ว่าอันในเฮียนนั่นนะเฮาสิบ่ไปเฮ็ดแนวกินอยู่หั่นค่ะเพราะว่ายามควนยามหยังมันเข้าในเฮียนจังสิกินมันก็แห้งแหมครัวในเฮียนหมองหันก็เลยเอาไว้แค่เป็นหมองหนึ่งเขาแค่นั้นก็พอเลยตัดภาพมาที่ข้าวเช้าของเราวันนี้ก็สิคือจังหวะนั่นล่ะลาบปลาดุกลาบปลาดุกใส่ข่าอ่อนบอกเลยว่าแซ่บบักคักแล้วก็มีเนื้อเสือค่ะย่างเนื้อเสือที่เหลือแต่เมื่อคืนนั่นล่ะก็เอามาทำการย่างอันฉันสิบอกให้พวกเธอฟังอันเนื้อเสือตั้งแต่เมื่อคืนแม่นบ่หมักใหม่ๆแม่นบ่มันก็พอดีได้หญิงกลมกล่อมแต่ว่าพอถึงตอนเช้าใช่ไหมมันหมักมาเบิดขึ้นมานี่หญิงเอ้ยเค็ม <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะกินกับข้าวพอดีแล้วเนื้อเสือมันก็บ่หยาบแม่หญิงมันพลอยดีดีขนาดพ่อปู่ก็กินแต่ว่าแม่ย่าวางใดหูบ่โอ้ยกูยำบ่แหลกดอกว่าซั่นว่าแม่ย่าเลาแขวบ่ค่อยดีเนาะผักย่างต่างยาก็มีมาลากจากจายหลายอย่างเต็มถาดอือลือค่ะแนวกินบ้านเฮาสิแซ่บแซ่บมองใดบ่ติแซ่บมองมีผักหลายๆแบบนี้ล่ะนี่มามื้อนี้ก็สิมารับบทเป็นไลฟ์โค้ชอีกแล้วก็มีน้องคนนึงถามฉันเข้ามาวางใดหูบ่พี่ดูถ้าเราไปทำงานอยู่ที่ที่นึงแล้วคนที่ทำงานไม่ชอบเราเอาเราไปพูดหรือไปนินทาเสียเสียหายหายแล้วพี่ดุจจะคิดยังไงคะพี่ดุจจะจัดการยังไงเอาจริงๆยิงฉันถามเธอกลับก่อนคนที่เอาเธอไปเว้าเธอไปนินทานั่นน่ะมีความสำคัญกับเธอบ่ถ้าไม่มีเธอไม่ต้องไปให้ค่าไม่ต้องไปสนใจเลย <laughs> คันเขาบ่ได้มีบทบาทหรือบ่ได้มีนัยยะสำคัญในการดำรงชีวิตของเฮานะอันนั้นเว้าไปเลยค่ะมึงสิใส่สีตีไข่กูจังได๋มึงสิเว้าจังได๋ก็แล้วแต่มึงเลยแต่ว่าถ้าบุคคลพวกนั้นที่เว้านะมีบทบาทในการดำรงชีวิตพวกเฮาแม่นบ่อันนั้นจังค่อยจัดการค่ะจังค่อยเว้าจังค่อยเคลียร์แล้วถ้าอันไหนที่มันไม่ใช่ความจริงไม่เป็นความจริงเราก็แค่พิสูจน์แล้วก็อธิบายแต่ถ้าอันไหนที่เป็นความจริงเฮากับแบบว่าเออแล้วแต่ค่ะปล่อยไปกูเฮ็ดอีหลีเนาะมึงสิเว้าในก็ซ้ำมึงประมาณนี้แหมหลังจากกินข้าวแล้วแม่นบ่อ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็สิออกมาหน้าค่ะมื้อนี้ก็สิมาไถนาค่ะแล้วอันนี้เขาเอิ้นว่าไถหยังนี่หญิงฉันเว้าบ่เป็น เขาเอิ้นว่าไทยหยังก่อผู้ใดรู้ส่วนฉันก็อยู่กับดินแดนสองคนค่ะมื้อนี้ไล่สดไปน้ำเลี้ยงลูกไปน้ำมวลคือหยังนี่เทิงตากผ้าเทิงเฮ็ดงานบงงานบ้านแต่ว่าใดๆคือมื้อนี้ลูกชายก็บ่ดื้อค่ะแม่ไปไสก็ไปนะพามาที่เขาเที่ยงบัดนี้โอ้ยเขาเที่ยงมื้อนี้ได้กินเกือบบ่ายสองค่ะเพราะว่าหยังตีก็คือจังหวะนั้นลงไลฟ์สดก็หิวข้าวเนาะสูกับข้าวมื้อนี้ก็สิกินอีหยังว่าตีก็สิลวกสาหร่ายวากาเมะคือเก่าค่ะแนวกินง่ายๆเฮลสตงเฮลสตี้พร้อมลูกชายก็เหมือนเดิมคือเก่ามานั่งเฝ้าแม่บอกเลยว่าเมนูนี้เด้อซอยได้ค่ะเป็นเมนูเฮลสตี้แค่หน่อยแล้วก็ชั่วโมงเร่งด่วนก็แค่ลวกน้ำร้อนแค่สิบนาทีแค่นั้นก็กินได้เลยก็กินกับน้ำจิ้มนั่นล่ะผู้ใดสนใจสาหร่ายวากาเมะแล้วก็น้ำจิ้มงาเด้อก็ไปกดที่ตะกร้าต่อๆของฉันได้เลยบอกเลยว่าแซ่บบักคักยำกรุบๆดีดีนั่นแหละหญิงในชีวิตนี่อย่าไปหาเงินอย่าไปหาแค่คนคักหลายเอาเป็นว่าดำรงชีวิตของเจ้าของให้มีความสุขไปมือๆนั่นก็พอแล้วซึ่งถ้าเฮาคิดว่าความสุขของเฮาหรือว่าความทุกข์ของเฮามันบ่ได้ขึ้นอยู่กับคำเว้าของเขาอันนั้นเฮาจะมีความสุขค่ะหลังจากนั้นหลังจากแม่กินข้าวแล้วก็สิพามาบ้านย่าเฒ่ามื้อนี้ย่าเฒ่าบ่อยู่ย่าเฒ่าไปไสบ่ตีจักไปไสแต่ว่าปิดเฮียนไว้ได้หญิงแต่ว่ากะตาหมากกะอยู่แหมบ่น่าสิไปไสไกลดอกกะส่วนดินแดนเมื่อก็บ่เมียเด้ปะลูกไปย่าเฒ่าบ่อยู่เฮาเมื่อเฮือนนั่งก็บ่เมียนั่งก็ย่างไล่ไก่อยู่ใต้ซ่านเหล่าย่าเฒ่าละล่าสุดนี่แม่กับลูกนั่งเล่นอยู่ใต้ซ่านเหล่าค่ะ
ตัด
<laughs> ตอนนี้เพิ่นก็กำลังเอิ้นคำว่าใจใจออกเด้ใจไก่เพิ่นเห็นไก่เพิ่นก็ ว่าซั่นว่าหลังจากนั้นประมาณบ่ายสามนี่ละอ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็กลับมาจากหน้าและนี่ค่ะฮู้แล้วว่าย่าเฒ่าอยู่ไสนี่อยู่หลังเฮียนนี่พวกฉันก็สิลอดซองน้อยๆประตูหลังเฮียนมาหาย่าเฒ่าค่ะอยู่สวนสวนนี่ก็สิเป็นสวนย่าเฒ่าแม่นบ่มีกอไผ่ร่มรื่นบ่คักแล้วมันก็เหมือนสนามเด็กเล่นของดินแดนดีๆนี่เองค่ะเพิ่นมานี่เพิ่นก็ตื่นตาตื่นใจบ่คักย่างง้อมๆอยู่นี่น่ะย่ากับเหลนน่ะ <laughs> อ้ายก้อนแก้วก้อนคำนั่งกะท่วงเนาะนี่สวนแม่ใหญ่นี่มีฮูกี่โปมหลายอยู่ได้มื้อแลงพาหนุ่มหมิวมาไต่ก็นะว่าซั่นว่าสวนย่าเฒ่าน่ะหญิงเอ้ยเบิ่งดูแล้วบ่ให้หกเลยเด้นี่แล้วมานั่งทางหญ้าอยู่นี่แล้วมันคักอีหลีได้หญิงคือบอกเลยว่าแม่ย่าฉันน่ะขยันซ้ำใดย่าเฒ่าขยันกว่าสิบเท่าค่ะแล้วบ่อยู่ซื่อๆจักเทื่อบอกเลยว่าความขยันนี่โอ้ยตระกูลนี่ยืนหนึ่งค่ะ <laughs>